สวัสดีครับท่าน มีอะไรผมรับใช้ครับ อ๋อ ได้ครับ ครับ ครับ ขอให้ท่านไว้ใจผมเถอะครับ คืนนี้ท่านได้สิ่งที่ต้องการแน่ ครับ ไอ้เจไอ้ชาย
มีอะไรครับเสี่ย
งวดนี้ได้ออเดอร์มา ให้ส่งของภายในคืนนี้
จะเอาแบบไหนครับ
งวดนี้ขอตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก ไอ้เก่ง งวดนี้มึงห้ามแตะต้องนะเว้ย
อะไรผมยังไม่ทำอะไรเลยเสี่ย
กูรู้ทันหมด
แหมนาย ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยสเปคพี่เก่งเขาเลยนะ
เอาล่ะ พวกมึงสองคนไปจัดการมาได้แล้ว
มีงาน แล้วทำไมเสี่ยไม่เรียกผมล่ะ
เดี๋ยวเองไว้คอย support พวกมัน
ได้
คอยดูไอ้เก่งให้กูด้วยนะเว้ย มันชอบทำเสียของ
ได้ครับ
กินน้ำอะไรดีวะ เฮ้ย จะสั่งอะไรก็รีบสั่ง แกเป็นไรเนี่ย เฮ้ย ข้าศึกจะบุกแล้วว่ะ เดี๋ยวแกสั่งไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวข้าเข้าห้องน้ำก่อน อ้าวแล้วแกจะกินน้ำอะไรอ่ะ เออสั่งไปเถอะ